ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ในสวนนะครับ เป็นสวนทั้งสวนผักสวนสมุนไพรนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผมช่วยกันปลูกไว้นะครับคุณผู้ชม สมุนไพรมีหลายชนิดมากเลย แต่วันนี้เราจะพามาดูต้นหญ้าไผ่น้ำนะครับ ช่วงหน้าแล้งปลูกแล้วยังจะสวยอยู่ไหมจะสวยเหมือนหน้าฝนหรือเปล่านะครับ แล้วก็วิธีกินวิธีดูแลวิธีใช้นะครับทำยังไง แล้วก็วิธีปลูกทำยังไงถึงจะสวย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ คลิปนี้แล้วเราก็จะพามาเก็บพามาต้มให้ดูนะครับ ว่าเวลาต้มแล้วลักษณะเขาจะเป็นสียังไง สามารถกินแบบไหนได้ และใครที่สามารถกินได้บ้างไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมอันนี้ก็คือสวนหญ้าไผ่น้ำของเรานะครับ ก็เหลือแค่แปลงเดียวนะครับ เหลือไม่เยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ เวลาปลูกไว้นานๆนะเขาก็จะแห้งเหี่ยวไปนะครับ ถ้าไม่ได้รับการดูแลปรับปรุงร่องนะครับ ต้องยกสูงขึ้นจากพื้นดินนะ เวลาถ้าเราไม่ยกนะครับ มันราบกับพื้นดินมันจะไม่ค่อยสวยนะครับคุณผู้ชมต้นจะไม่เขียวไม่สวยนะครับ แล้วก็ไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่ถ้ายกร่องสูงขึ้นแบบนี้นะครับ ต้นจะสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยนะครับว่าเขาจะสวยขนาดไหนแล้ว เอาใช้ประมาณกี่กิ่งกี่ก้านนะครับ ในการเอามาต้มน้ำดื่ม ถ้าใครที่เป็นโรคไตนะครับ ระยะ 3 ระยะ 4 อันนี้ข้อควรระวังคือ เวลากินแล้วไตจะทำงานหนักนะ อันนี้ก็ต้องดูปริมาณแล้วก็ต้องระมัดระวังมากกว่าคนที่อยากบำรุงไตหรือว่าเริ่มเป็นไตระยะแรกนะครับ ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับหญ้าไผ่น้ำของเรา เวลาเก็บนะครับ ก็เอาแต่กิ่งแบบนี้คุณผู้ชม เอาแต่กิ่งแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องถอนขึ้นมาทั้งต้นทั้งยวงนะครับ เอาเฉพาะกิ่งของเขาก็พอ นี่นะครับ เราเด็ดแบบนี้ น้ำครึ่งลิตรนะครับเราใช้วันนี้ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูเนาะพูดเกินๆให้ฟังก่อนนะครับเก็บก็เก็บทีละเท่านี้นะครับ ไม่ต้องเก็บยาวมาก เพราะว่าตัวนี้สามารถชำได้นะครับ ชำได้ยกร่องขึ้นสูงแล้วก็ชำนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ปลูกในที่มีแสงแดดรำไรนะครับอย่าปลูกในแดดจ้านะคุณผู้ชมนะปลูกที่มันมีร่มอันนี้เราก็อาศัยร่มของต้นส้มโอนะครับ อาศัยร่มของต้นส้มโอเพราะว่าเวลาเขามีร่มรำไรนะครับเจอแดดแค่รำไรต้นของเขาจะเขียวสวยนะครับข้างหลังก็จะเป็นสีม่วง นี่นะครับผมหญ้าไผ่น้ำมีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ไม่ได้มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศไทยนะ ก็คนจีนส่วนใหญ่เขาก็จะมีปัญหาเรื่องไตกันอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะดื่มน้ำน้อยทานน้ำน้อยนะครับตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องขับปัสสาวะบำรุงไตนะครับผมจะกินแบบสดก็ได้เพราะว่ามีการเอาไปใช้เป็นแบบสดนะครับกินเป็นแบบสดนะครับเอาไปทำเป็นสลัด เดี๋ยวเรามาเก็บกันอีก เราใช้ประมาณ7ก้านนะครับคุณผู้ชมต่อน้ำ1ลิตร ใช้ประมาณ7ก้านนะครับ ก่อนต้มนะครับ เราก็ล้างทำความสะอาดก่อน ล้างทีละช่อนะครับ ล้างเอาดินออก นี่นะครับ นี่ก็คือน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นเตาแก๊สปิกนิกนะครับ ครึ่งลิตรนะครับ เราก็ใส่สมุนไพรลงไปเลย ใส่หญ้าไผ่น้ำลงไปได้เลย นะครับแล้วก็เปิดแก๊ส ไม่ต้องไฟแรงนะครับค่อยๆต้มไป ไฟกลางๆนะครับผม ต้มจนกว่าจะรู้สึกว่าน้ำเป็นสีม่วงนะครับ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าน้ำเป็นสีม่วงสักประมาณ 15-20 นาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกนะครับคุณผู้ชมหลังจาก 15-20 นาทีนะครับ คุณผู้ชมครับสังเกตดูนะครับน้ำจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้แสดงว่าดื่มได้แล้วนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับต้มให้สักประมาณ20นาทีนะครับ ยิ่งจะม่วงกว่านี้นะ อันนี้ประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ต้มสักประมาณ 20-25 นาที น้ำก็จะออกสีม่วงเป็นแบบนี้ เราจะแบ่งใส่ขวดนะครับ เอาไว้ดื่มนะครับ เย็นๆ สดชื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะดื่มแบบอุ่นๆนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาดื่มแบบอุ่นๆนะครับ เวลาจะดื่มเราค่อยมาอุ่นอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่แหละครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่อยากดื่มบำรุงนะครับ เกี่ยวกับไต เกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ อันนี้สามารถดื่มได้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ คนที่เป็นโรคทางเดินปัสสาวะ หรือว่า ปัสสาวะพิการนะ ปัสสาวะพิการเขาก็จะใช้ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมในการนะครับดื่ม ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ หรือว่าปัสสาวะมีกลิ่น ปัสสาวะมีสีขุ่นข้นนะครับ ตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับหญ้าไผ่น้ำของเรานะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ ถ้าใครที่อยากดื่มบำรุงไต หรือว่าอยากปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับ ปลูกไว้ขายนะครับ ปลูกไว้ขาย ปลูกไว้กิน สามารถใช้ได้หมดเลย อันนี้เราก็ซื้อมาครั้งเดียวแล้วก็ปลูกไปตลอดเลย ไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วก็เก็บไว้ เก็บสายพันธุ์มันไว้ปลูกใส่กระถางไว้ แล้วเวลามันออกเยอะๆเราก็หักเด็ดเอามาชำนะครับ เด็ดเอามาชำ เด็ดเอามาชำ หรือว่าจะใส่กระถางหลายๆกระถางก็ได้ ถ้าใครมีกระถางเยอะนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อไปจะพยายามลงคลิปให้ดูยาวๆนะครับ ทั้งคลิปพาไปกินไปเที่ยว พาไปดูสมุนไพร พาไปดูสมุนไพรที่ปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์ การเกษตรต่างๆนะครับ แล้วก็เชิงท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพด้วยเนาะคุณผู้ชมให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ